บ่ขึ้นครับ ฮะพี่น้องหาวิธีแก้ไหมครับ ฝนตกแล้วครับพี่น้อง ยังไม่ให้ละขึ้นอยู่ครับผม ฝนก็ตกพี่น้องฟ้าก็ฮ้องครับผม ย่านก็ย่านนะครับผม โอ้ยังว่าเลยยังก็ขึ้นแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบมาพ้อกันที่เก่านะครับพี่น้อง วันนี้เปลี่ยนแนวแน่สักหน่อยครับผม มาถ่าย10ล้อนะครับผม Isuzu Deca FXZ 360นะครับผมโอ้ งามงามงาม ไอผมมาถ่าย10ล้อมาแม่นอย่างไรครับพี่น้อง เพิ่นเอาขี้ไก่แก่มาลงให้ทีมงานไร่พรเจริญ2นะครับผม ลงให้เบอร์2นะครับ เพิ่นจะเอามาใหญ่แปลงนี่นะครับผม นี่ครับ ใหญ่แปลงนี้ ผมก็เลยได้ ถือโอกาสมาถ่ายรถรอนะครับ รถรอรถสวยนะครับผม จะ แต่งก็ถือว่าแต่งได้สวยอยู่นะครับ ผมมีความรู้ด้าน10ล้อนะพี่น้อง เอาแบบ สดๆกันเลยนะครับผม ผมเห็นมันงามดีนะครับผมก็เลย ถ่าย ไว้ให้พี่ให้น้องมึงนะครับผม งามงามงาม อีซูซุ งามแห้งนะครับผม นี่ครับเถ่าแก่ไงนะครับนี่ ทีมงานไร่เพลินเจริญเอ้ย ทีมงานไร่พรเจริญ2นะครับผม เบอร์2นะครับนี่ เล่นขี้ไก่นะครับปีนี้
ขี่ไก่ครับขี่ไก่
เล่นของเหม็น <laughs>
เหม็น
นี่ครับเรามาใส่แปลงนี่
ใหญ่เป้าไถ
นี่นะครับ จักไรครับไอ้ตั้มแปลงนี่
11ครับ
11 ไร่ ลงพันหนึ่งมาครับ
10 ล้อหนึ่ง
ลง10 ล้อหนึ่งนะครับผม
เก็บผ่าครับ
อ๋อ เดี๋ยวเพิ่น ลื้อผ้ากันครับ เดี๋ยวให้ลื้อผ้าก่อนนะครับผม งามครับงามงาม แต่งแต่หนามันผมก็ว่างามแล้วครับ โอเคนะครับผม มาลุ้นกันนะครับว่าจะเขานะให้ได้บ่นะครับผม เดี๋ยวทีมงานขี้ไก่ เดี๋ยวทีมงานใหญ่ขี้ไก่เพิ่นกสิมาแล้วล่ะครับ เทปุ๊บใหญ่ปั๊บไถกบปุ๊บ เรียบร้อยเห็นไหมครับ เทปุ๊บใหญ่ปั๊บไถกบปุ๊บเรียบร้อยเลยไหมครับ
ต้องให้เรียบร้อยเพราะกันขางเคียงเหม็นอยู่ว่าได้
<laughs> ก็จะส่งกินนะครับ
กลางคืนนี่แทบอยู่ว่าได้เลย
อ๋อ นี่ครับรอทีมงานใหญ่มาพร้อมครับ ถ้าเพิ่น เปิดผาก่อน กินก็สิดีเนาะเปิดผามานี่ <laughs> ได้ยินเสียงมาแล้วนะครับ เสียงรถขีบบ่ดังแห้ง78
ไม่แน่ใจว่า
เสียง78ครับเสียง78อู้งามงามงาม
รถเพิ่นเนาะงาม
รถเพิ่นงาม รถอยู่ทีมงานนี่ก็หลายคันนะครับ4พ่วงหมดนะครับนี่
นี่ขั้นห่างๆครับ
เบอร์ 2ครับบ่ห้างละ มาแล้วครับ ทีมงาน เรามาแล้ว นี่นะครับ อันนี้แผนกไถนะครับแผนกไถนะครับแผนกใหญ่มาหอดนะครับผม โอ้เปิดผ้าออกคือหอมถนอผ่าน <laughs> มาแล้วครับผม ทีมงานล่อไถนะครับนี่ นะครับ อันนี้มือตักมือตัก แรงแท้ล่ะ ว่าคลิปนี้ก็จะพามาชม DACA360 FXZ นะครับ โอ้แต่งเซเลตนี่คืองามนะครับ ขอรูปขอข้ามไปเด้อพี่น้องเลย ถ้ารถผู้ใดก็ได้ขออนุญาตนะครับ โอ้งามแห้งพี่น้อง สวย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 เลยครับ นี่นะครับเดี๋ยว เคลียร์พื้นที่ให้ รถพ่วงลงนะครับผม น่าจะเอาลงแต่ลูกนะครับแม่บ่ได้ลงนะครับ แย่ตูดลูกลงไปเฉยๆนะครับผม คุณครับ รถใหญ่ขี่ไก่เข้ามาแล้วครับ ไส้ใหญ่เข้ามาแล้วไส้ใหญ่เข้า อันลูกคุณหนูด้วยเนาะ เนาะ ลูกคุณหนูด้วยขั้นนั้น ไม่ค่อยออกงานน้ำมูนะครับยันเปื้อนที่ขั้นล่าง <laughs> แต่ว่ามื่อนี้มาเล่นของเหม็น ใครแน่จะมีตัวแอร์เนาะไอ้ มีตัวแอร์ใครแน่จักหน่อย
ใครแน่ใครแน่
<laughs> คือสิบ่ได้รับกินแบบ สดๆ ครับยังลงบ่ทันได้นะครับพี่น้องทางมันถนนมันแคบนะครับ ลูกมันลงมาได้แต่ว่าแม่มันหักบ่ได้นะครับผม มาได้แล้วครับผม เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ ของเหม็นครับของเหม็น ลงมาแล้วครับผม จมครับจมจม มันมีขอ ยังลงยังไม่ถึงครึ่งเลย นักหนาดิ อย่าให้เสียชื่อ36ดิ <laughs> จมแล้วครับพี่น้องลูก จมจนได้พี่น้อง
เหลือนี่แหละ ผมอยากตองใกล้ๆแล้วดันใส่ลูก
มันเวลายกดำแล้วมันฟัง
อ๋อ
เดี๋ยวเขาจะจบแล้ว
จะดันเดินหน้านิดนึงครับแต่ว่าดำนิดนึง
นี่นะเอารถมาดันขึ้นทาง
หนักอยู่นะครับผมขี้ไก่นี่ ลงมาครับฝนตกเมื่อคืนนี่ครับพี่น้องผมก็ว่าอยู่ว่ามันสิลมบ่ ลมอีหลีครับพี่น้อง ดีนะที่ลงมาได้แต่ลูกนะครับ ดีนะที่ลงมาแต่ลูกนะครับผม ถ้าแม่ลงมาน้ำนี่ งานใหญ่เลยนะครับผม นี่ครับ ฟังนี่ก็โอ้กับ ยางก็ฟังนี่ไม่ไหวเลยพี่น้องลมมาทางนี้เหม็นครับ นี่นะครับ เดี๋ยวหาตัวช่วยนะครับผม มาชมกันนะครับผม ว่าจะขึ้นไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ งานเข่าแล้วพี่น้อง มันมีจังหวะต่ำนะครับ บ่ขึ้นครับผม เอ้ย มาครับพี่น้อง ต่ำตูดบ่ขึ้นนะครับเพราะว่ามันบ่มีจังหวะทรงนะครับเพราะว่ารถไถเขา หนามันเงยขึ้นนะครับมันบ่มีกำลังนะครับ ต้องลากครับลากซ้อยกันนะครับ ลากเงี้ยงข่างกันเลยนะครับผม นี่ครับ บ่ได้ไปลากอยู่แม่หนาแม่นะครับผมลากอยู่ข้อลูกมันนะครับเพราะว่าแม่มันบ่มีขอนะครับ แม่มันมีขอลากนะครับเพราะว่าเขาแต่งกันส้นมานะครับผม มาลุ้นกันครับพี่น้องว่าจะขึ้นบ่ขึ้นนะครับ ปูนครับฟ้าห้องอึมครึมมาแล้วพี่น้อง สิทันฝนมาเฮานี่ เออ มาครับ บ่ขึ้นครับพี่น้อง งานเข้าแล้วครับผม สงสัยต้อง ใช้พี่ใหญ่ สงสัยต้องใส่พี่ใหญ่ไปซอยอีกแรงหนึ่งนะครับผม ใช้กลางดึงบ่ติงแล้วครับ <laughs> เดี๋ยว ใช้ไงไปดึงอีกแรงหนึ่งนะครับผม แล้วก็เอา ใช้กลาง ตำตูดนะครับ ฝนก็สิมาเพราะฝนพี่น้องบ้านนี้โอ้ตาย ทันบ่เนาะ ฝนก็สิมาเพราะฝนครับพี่น้อง สิทันบ่ล่ะครับ ต้องเอาขี้ไก่ลงอีกก่อนครับพี่น้อง โอ้ย งานนี้ไม่หมูแล้วครับผม เสียเอาคันนี้ดึงบ่
นะเพิ่นมาเดี๋ยวต่ำลง
นะครับ ทำการถอดลูกแล้วครับพี่น้อง เสียเอาที่เอ็มดึงบ่
เดี๋ยวรถพยายามคนเดียวกัน
อ๋อ มันขวางถนนนะครับผม เดี๋ยวเสียเอารถไถดึงล่องมึงนะครับ ถ้ารถไถดึงบ่ขึ้น ก็น่าจะเอารถ10 ล้อดึงรถไถอีกที่หนึ่งนะครับผม มาลุ้นไปน้ำกันครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับพี่น้องว่าจะขึ้นบ่ขึ้นนะครับ ถ่ายใกล้กับอะไรนะผมมีแต่รถคันใหญ่ๆนะครับผม ต้องถ่ายไกลๆยักน้อยครับ โอ้ย ขึ้นในเด้ออีหลาเอ้ย มาครับมาลุ้นกันครับผมว่าจะขึ้นบ่ขึ้นครับ ต้องให้เจ้าของรถขึ้นไปครับเองนะครับ นี่ครับใช้ไงใช้กลางนะครับ ใช้เหล็กจอดอยู่บ้านนะครับผม เอาแม่ดึงเมื่อคืนล่องมึงครับเอารถไถก็รถไถดึง จะขึ้นเมื่อคืนนะครับผม โอ้แหงบติ่งเลยพี่น้อง บ่ขึ้นเลยครับพี่น้องงานสร้างสลินแล้วครับผม น้ำหนักบ่ได้ครับ หมุนได้ตลอดครับ มันฟรีขี่ไกลนะครับผมมันมีน้ำหนักครับรถคันข้างหลังเนี่ย บ่ขึ้นครับ พี่น้องหาวิธีแก้ไหมครับ ฝนตกแล้วครับพี่น้อง ยังไม่ให้ละขึ้นอยู่ครับผม โอ้ยเจองานสร้างแล้วผม ครับผม ตกแรงซะด้วยนะครับ มึงเอาพี่น้องตกแข้งพอโอ้ยป้าเหลี่ยม ฟ้าเหลื่อมครับฟ้าเหลื่อม โอ้ย ต้องย่านฟ้านะครับพี่น้อง ต้องอยากถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ชมกันนะครับผม มาครับพี่น้องบาดที่นี่ เอากระเส ใส่ที่เอ็มดึง แม่ของพ่วงนะครับแล้วก็ใส่รถ ไถ7840ต่ำดากนะครับ ฝนกระตกพี่น้องฟ้ากระห้องครับผม ย่านกับย่านนะครับผม โอ้ยังว่าเลยยังจะขึ้นแล้วพี่น้อง โอ้ คันนี้ว่าละต่ำอยู่ นี่แหละครับ ลากดือไปที่นะครับเมื่อกี้โซเฟอร์มันมาไม่มีขอลากนะครับผม ก็เลยไปพ่อพอดีนะครับ ถ้าหาเจอแต่แรกไปแล้วตอนนี้
อะไรเนาะ
แบบดักเรา
เรียบร้อยนะครับผมว่าละตามอยู่ขึ้นแล้ว ว่าละตามอยู่ขึ้นแล้ว <laughs> นี่ครับ ใช้ไงขึ้นไปลากแม่อีกที่หนึ่งนะครับ ขึ้นเลยครับผม ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง โอ้คลิปนี้นึกว่าจะถ่าย รีวิวรถ ไอ้ ทรงขี่ไก่ให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ กลายเป็น <laughs> รีวิวรถค่าครับผม <laughs> ยังไว้ละสุกอยู่เมื่อกี้นี่ ยังไว้ละสุกเลยนะเมื่อกี้นี่ขึ้นเลย นี่นะครับใช้กลางยังไม่ให้เราสุกอยู่นะครับมึงรถพี่น้องฝนก็ตกครับ รถขึ้นเอารถขึ้นแล้วฝนตกแห้งก็เก่าพี่น้องเอ้ย พอแล้ว เอาแล้วครับผม เอาแม่ลงมาอีกแล้วครับเมื่อกี้ลูกครับบันนี้แม่นะครับบันนี้ โอ้ยฝนตกแห้งครับพี่น้อง ลงมาเลิกมันสิบ่สุดบ่ไอ้ตั้มไอ้ตั้ม ลงมาเลิกมันสิบ่สุดบ่ มาครับพี่น้องมารุ่นแม่มันอีกนะครับบานนี้ โอ้บ่ลงเลยพี่น้อง ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยอยากให้พี่น้องมึงก็อยากให้พี่น้องมึงก็อยากให้มึงนะครับผม โอ้ย แม่ไม่มีปัญหานะครับผม น้ำหงแล้วครับพี่น้องโอ้ ทั้งไงทั้งเหม็นครับ <laughs> ตาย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  โอเคครับเรียบร้อยนะครับผม กิ่งไม้กิ่งไม้ ไม้ โอ้ เกือบไปแล้ว เกือบหัวแตกแล้วครับผม มึงเอาเลยพี่น้อง ผลดีครับว่าครับ คุณครับ น้ำโหงแล้วครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมกะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ